ดูดวงชาวราศีเมถุน เทวดาทิ้งไม่นาน ลงมาเกิดเป็นเศรษฐี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตามีเกณฑ์ชะตา ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนา ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการที่ท่านถือดาบขึ้นตั้งขึ้น บ่งบอกถึงการกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การที่ท่านส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ถือดาบตั้งขึ้น ครับผมดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญม้าประหยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มแปดไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย การประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสม ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจะได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสืบ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งเดวิล ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงนี้ต้องระแวดระวัง ในเมื่อปัญหาต่างๆที่หนีลงมาเกิดนะผม เป็นนางฟ้าบนสวรรค์อยู่ดีๆไม่ชอบครับแต่ปัญหาต่างๆเข้ามาแก้ไขปรับปรุงด้วยบุญกุศลวาสนายังเหลือบุญมากจากสวรรค์ชั้นฟ้า ท่านลงมาเกิดเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี จะทำอะไรก็ตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง จะได้แก้ไขคลี่คลายปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน หนึ่งไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ครับผม The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิด The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา อัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร Judgment อยู่ในดวงชะตา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The World การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แต่ให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะผมโชคชะตาของท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนักตกตำแหน่ง The Death เอาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมตกตำแหน่งสามเหรียญ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผม การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตาของท่านเป็นนักรบเก่ามาก่อน พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี พยายามยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่ง Empress ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งหนึ่งเหรียญ นะผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งความตึงเครียดท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์แต่ครอบครัวนะผมต้องรีบแก้ไขปรับปรุงติดขัดตรงไหนนะครับผมรีบช่วยเหลือจุนเจือ The Star ส่องแสงบนจันทราเทน้ำสู่ธรณีดวงชะตานี้ดวงชะตาจะเปิดท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยกับ partner ที่ดีคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูจนทำให้ท่านประสบความสำเร็จ เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคจะมีโอกาสทองเข้ามาไม่ขาดสายมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาปลดหนี้ปลดสินสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตรงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภ ครับผมเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ครับผมตกตำแหน่งที่ดีตกตำแหน่งนับแหวนเพชรแก้วแหวนเพชรนิลจินดา ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ครับผมยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเหมือนแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างมุ่งมั่นอย่างเอาจริงเอาจัง ครับผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาจะเปิด ครับผมใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน มีเงินมีทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับผมเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาสิ่งนั้นจะย้อนกลับไปหาเขาเอง ครับชาวราศีเมถุนมีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมปัญหาต่างๆแน่นอนครับผมท่านอาจจะหลบหลีกหนีมาตั้งนานแต่ปัญหาต่างๆมันดุเดือดเลือดพล่านมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องรีบแก้ไขปรับปรุงพัฒนาอย่างทันทีทันใด ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ครับผม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับท้ายคลิปนะครับหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ครับผมรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และโอกาสทองกำลังมาถึง ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยดวงดาวได้จัดวางตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง และการเติบโตในหน้าที่การงานแม้จะมีความท้าทายบ้างในช่วงต้นเดือนแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโชคลาภ และความสำเร็จ ด้านการงานและอาชีพ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการงานทำให้ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในด้านการสื่อสารและการนำเสนอผลงานผู้ที่ทำงานในองค์กร จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะส่งผลต่อความก้าวหน้าในอนาคต สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่าย และพันธมิตรทางธุรกิจ อย่างไรก็ตามในช่วงวันที่ 15-20 ของเดือน อาจมีอุปสรรคเล็กน้อย ในการทำงาน ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร ที่อาจเกิดความเข้าใจผิด และควรตรวจสอบเอกสารสำคัญอย่างละเอียดก่อนลงนาม ด้านการเงินและการลงทุน ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือน จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ผ่านมาหรืออาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเพิ่มรายได้ผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและการสื่อสาร การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นไปที่การลงทุนระยะยาว และควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่อาจมีความผันผวน ในตลาดการเงินควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการกู้ยืมเงินในช่วงนี้ สำหรับผู้ที่วางแผนจะขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ จะได้รับการสนับสนุนด้านการเงินจากผู้ใหญ่ หรือสถาบันการเงินแต่ควรพิจารณาเงื่อนไขต่างๆอย่างรอบคอบ ด้านความสัมพันธ์และการงานรวมกับผู้อื่น ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะส่งผลดีต้อนความสัมพันธ์ ทำให้การติดต่อประสานงานกับผู้อื่น เป็นไปอย่างราบรื่น ผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการบริการลูกค้าจะได้รับคำชื่นชม และการตอบรับที่ดีการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าใหม่ หรือพันธมิตรทางธุรกิจจะประสบความสำเร็จ สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นทีมจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน และมีโอกาสได้แสดงความเป็นผู้นำ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลงานที่โดดเด่น และพัฒนาทักษะการบริหารจัดการ การเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นในหลายด้าน ทั้งในด้านการงานและความสัมพันธ์ ชาวราศีเมถุนควรเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ดังนี้ 1. ควรวางแผนการทำงานและการเงินอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่อาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น 2. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และพร้อมปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น 3. ใช้ความสามารถในการสื่อสารและการเจรจาต่อรอง ให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจ 4. ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเอง และเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่จะมาถึง สิ่งที่ควรระมัดระวัง แม้ว่าโดยรวมดวงชะตาในเดือนนี้จะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็มีบางประเด็นที่ควรระมัดระวัง 1. การตัดสินใจเรื่องการลงทุนควรผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ควรรีบร้อน หรือใจร้อนจนเกินไป 2. ระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิด โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน 3. ควรรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดสะสม โอกาสทางธุรกิจและการค้า สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจเดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับ 1. การขยายฐานลูกค้าและเปิดตลาดใหม่ 2. การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ 3. การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ 4. การลงทุนในเทคโนโลยีหรือการพัฒนาระบบการทำงาน ยอดขายในเดือนนี้มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ 2 และ 3 ของเดือนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การศึกษา และเทคโนโลยีจะได้รับผลตอบรับที่ดีเป็นพิเศษ สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์แม้จะมีความท้าทายบ้างในบางช่วงแต่หากรู้จัก ใช้จุดแข็งในด้านการสื่อสารและความยืดหยุ่น ในการปรับตัวก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ควรใช้โอกาสในช่วงนี้ในการวางแผนและพัฒนาตนเองเพื่อความก้าวหน้าในระยะยาว การเดินทางของดวงดาวในเดือนนี้ส่งผลให้ชาวราศีเมถุน มีพลังงานที่สดใส และมีเสน่ห์เป็นพิเศษ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรผ่านตำแหน่งที่สัมพันธ์กับราศีของคุณส่งผลดีต่อเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ เดือนนี้คู่รักจะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆด้วยกันความเข้าใจระหว่างคู่จะลึกซึ้งขึ้นแม้อาจมีความเห็นต่างกันบ้างในช่วงกลางเดือนแต่ด้วยการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีคู่รักที่อยู่กันมานานอาจได้พูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน ทั้งเรื่องการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด โอกาสในการพบเจอคนพิเศษมีสูงในเดือนนี้ โดยเฉพาะจากการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การฝึกอารมณ์หรืองานอดิเรกคุณจะได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันการพูดคุยจะเป็นไปอย่างราบรื่น และน่าประทับใจอย่างไรก็ตามควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากพอไม่รีบร้อนตัดสินใจเพราะอาจมีคนที่ถูกใจมากกว่าเข้ามาในช่วงปลายเดือน คำแนะนำพิเศษ ให้ความสำคัญกับการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการเก็บความรู้สึกไว้ ใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่ต้องการจากความสัมพันธ์ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับความรักควรมีการวางแผนการเงินที่รอบคอบ สิ่งที่ควรระวัง ถึงแม้ดวงความรักจะดีแต่ควรระวังความหุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 5-10 ที่อาจมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นใช้สติและความรอบคอบในการจัดการความสัมพันธ์ โดยภาพรวมเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีเมถุน ทั้งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นการเปิดใจและจริงใจต่อกันจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่นำไปสู่ความสำเร็จในความรัก